ใช่ข้าวต้ม หลับไปหนึ่งตื่น ได้นอนไป นอนไปตื่น อืม กินอะไรบ้าว <laughs> นางยิง บ่าว เศร้าเออ แต่ร้องว่าเศร้าเออนะ <coughs> โอ้ย ข้าวต้ม ข้าวต้มไงแม่ ค่ะ ร้อน กินอีกแล้วเหรอ <laughs> ข้าวต้ม ร้อน ร้อน มีปลาเค็มไหมนะมีค่ะอันนี้หนูอยากกิน หนูอยากกินข้าวต้มเฉยๆ คันคอ ทำไมเจ๊กินอะไรไม่อ้วนเลยเพราะว่าเจ๊เป็นคนสวยกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ช่วยเป่าครับเพียง <laughs> ขอบคุณค่ะน่ารักว่ะ มีช่วยเป่าด้วย ใส่หมอซูชิง่วง ใช่ไหมที่กินเมื่อกี้เนี่ยกินปุ๊บไปถึงหลับหลับเลย เปิดเรื่องผีฟังแป๊บแบบ สวัสดีบีสวัสดีพี่เบียร์ ดีเมย์ พี่ป่นนะเจ๊มันทำให้อยากคันคอ พักบ้างแล้วเจ๊สิ้นเดือนเจอกันโอเคพักแล้วพี่นิดพักแล้วตอนเนี้ยหนูอะพักความบ้าแล้วตอนเนี้ยครับได้เวลาทำแดกแล้ว ที่บ้าได้เพราะว่าช่วงนั้นไม่ได้ขายของแต่บ้าได้อันนี้ต้องทำแดกแล้วบ้าไปได้แล้ว ที่สำคัญต้องขายยำตั้งแต่ตอนสิบเอ็ดโมง ขายยำตอนสิบเอ็ดโมงควรนอนเวลานี้หนูนอนนี่หนูเพิ่งตื่นมาเมื่อกี้เนี่ย นี่รอบไหน <laughs> อันนี้น่าจะเป็นรอบ สำหรับคืนนี้แล้วค่ะปิดจ็อบสำหรับคืนนี้เราไปคิดว่านะคะ หนูหนูคิดว่าปิดจ็อบแล้วค่ะ ขอเพลงรักพี่ไข่นุ้ย ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย พอค่ะ ร้อน ตื่นตอนนี้นอนตอนไหนเดี๋ยวก็นอน ปลาเค็มไปไหนแล้วอยากกินข้าวต้มเฉยๆปลาเค็มอยู่ฝาชีนี่ มาเขาเหลือเจ๊ครับเดี๋ยวไปเอาน้ำเย็นก่อนนะ อีแม่มึง ใจดอกอะไรเนี่ย เป็นบ้านหมดทั้งแมวเนี่ย
ก็กินเสร็จกันนะ กินให้เสร็จสิ นี่ ทำไมมัน ทำไมโอ้โหมัน
สะดุดชิบหายหมดแล้วมั้ง ยุโรปเย่พรุ่งนี้เปิดร้านแล้วพรุ่งนี้อยากกินยำไปหาหนูนะพี่โลบพรุ่งนี้พี่โลบ พี่โลบเบลจะบอกว่าพรุ่งนี้พี่โลบมาช่วยเบลติดป้ายให้หน่อยได้ไหม ได้ไหม อยากกิน อยากกินพิมพ์อะไรวะ พื้นที่ในท้องเนี่ย ตื่นเต้นไหมเจ๊พรุ่งนี้ขายของฮึเฉยๆค่ะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย แล้วไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยฉันไม่เคยขายของเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขายของแล้ว ไม่ตื่นเต้นอะไรเลยรู้สึกเฉยๆ ถ้าให้มันให้มันพร้อมมาให้มัน ผิดพลาดน้อยที่สุด เจ๊ผมแนะนำคุณไปฝากท้อง พี่โลพรุ่งนี้ไปช่วยหนูติดป้ายที่ร้านให้หน่อยโอเคไหม ไปติดป้ายให้น้องหน่อย พี่โลมึงอยู่ไหนเนี่ย กินอีกแล้วได้ไปจากตรงนี้หรือยัง ไปแล้วหนูอิ่มจากตรงนั้นหนูไปนอนมาพักหนึ่งแล้วไปนอนมา ค่ะที่ไหนคะเจ๊ที่ประจวบค่ะ อยู่ที่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองค่ะลูกค้า ข้าวต้มหมูเหรอใช่จ้า ไม่หรอข้าวต้มหมู กินอะไรข้าวต้ม แยม อะไรวะพี่โรบพิมพ์อะไรวะ ผีพุ่งสองทุ่มจะไปรอรับเจ้าพ่อล้อมหมวกประทับร่างที่ไหนอ่ะ ที่ไหนอะพี่โลบสองทุ่มอะที่ไหนอะ ฝันเจ๊ฝันหรือเปล่าว่ายังไม่ได้กินเลยมาตื่นมากิน <laughs> กลัวบ้านนี้ไม่ได้ว่างกินอีกแล้ว เห็นไหม แต่พอไม่กินคนก็สงสัยใช่ไหมล่ะ ก่อนหน้าอ้วกพุ่งง่วงนอน <laughs> ใครทำข้าวต้มคะแม่แม่ค่ะ อยู่ถึงเดือนไหนค่ะไปเรื่อยๆค่ะ จะไปขายไหนเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ เขาล้อมหมวกในกองบิน จริงเหรอสองทุ่มเหรอ เออ อยากไปอ่ะพี่โลกอยากไปอ่ะ ไปแหลมฉบังจะยังได้กินยำสูตรเจ๊เบียร์ไหมยังได้ทานอยู่ค่ะ แต่ถ้าว่ากินจากมือเจ๊เบียร์คือมันแต่แต่ถ้ากินจากมือเจ๊เบียร์คือ อ่า ยังไงอ่ะ มันก็เหมือนกันอะ
อะไรเบียร์ไลฟ์สดก็เออเออเออ
มาสมุทรปราการเขาเจ๊ อยู่ดีๆไปไม่ได้ค่ะถ้าไม่มีคนจ้างไปค่ะ เบียร์ไปไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าไม่มีคนจ้างไป กินมาอีกเจ๊หิวหล่อนกินได้เหรอกินลงไหม เล่น TikTok ยังวันนี้ยัง ไปเซไปเอ่อ ไป ไปแมคโครแล้วก็เตรียมของเตรียมของนั่นนี่ ที่แหลมฉบังเจ๊จะขึ้นมาบ้างไหมคะขึ้นค่ะ แต่หลายคนเขาก็บอกนะว่า พอเจ๊เบียร์ไม่ไปแหลมฉบัง ดูสูงขึ้นดูยำสะอาดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถามว่าเบียร์ซีเรียสไหมไม่ซีเรียส ได้แต่ได้ติกัดฉันนะอีเจฉันมาแล้วนะยะ หล่อนมาถึงประจวบเมื่อไหร่หล่อนมาประจวบเมื่อไหร่แยม นี่ตื่นเช้าไปตลาดกับกู พรุ่งนี้หกโมงเช้าฉันต้องไปตลาดแล้ว เซอร์ไพรส์มาก อยู่ก็อยู่ห้องเนี่ยมาอ๋อมาแล้วใช่ไหม มึงนี่ขับรถเก่งนะอีแยมอีห่า เจ๊จะขึ้นมาช่วงไหนคะยังค่ะยังไม่ยังไม่ตอบไม่ทราบเหมือนกันค่ะ กินแล้วหิว ตาปิดกันวะ โอ้ ข้าวต้มเยอะไหม เต็มหม้อ วันนี้ดูแดกทั้งวันเลยพี่โลก ใช่แวะคิดถึงสิพรุ่งนี้มาหาเจ๊ที่ร้านด้วยแยมแยมพรุ่งนี้ว่างมาหาเจ๊ด้วยมาช่วยกูมาช่วยเจ๊จัดร้านหน่อย ถ้าไม่งั้นกูจะได้จ้างมึง ตอนเย็นๆช่วยจัดของ เจ๊กินเก่งทำไมไม่อ้วน อ๋อ เรามีเข้าคอร์ส Slim Up ของพี่ม้าออนภาค่ะ เข้าคอร์ส Slim Up ของพี่ม้าออนภาค่ะ เข้าคอร์สเล่นเล่นโยคะอะค่ะ ขายดีไหมคะ ยังไม่ได้ขายครับพรุ่งนี้จ้า ขอมั่งดิ อ่ะ มาก็มาพี่โลบ มึงนี่มึงเรื่องเยอะนะ เรื่องมึงเยอะจริงๆนะพี่โลบ จะแดกแต่ละทีละเรื่องเยอะ ยุ่งอยู่เป็นม่อยนี่แหละ พรุ่งนี้มาทำป้ายให้ด้วย พรุ่งนี้โทรไปต้องรับนะ ไม่มารับไม่มาช่วยกูหรอกกูด่าให้ ไม่เท่าไหร่ละกินไม่ไป เอ็ม กดคำเลยวะ อ๋อมีการเข้าคอร์ส <laughs> ก็พูดไปไปอุ้ยหนูพูดไปเรื่อยเลยละ แดกเครื่องเส้นเลยอีควาย โอเค ขออนุญาตบล็อกนะ <laughs> ไปสร้างเฟซเอาใหม่ <laughs> สะใจที่ว่ามันด่าตอบกูไม่ได้ จ้าอีแม่ ไปแล้วพี่โลบ เอ้า บ้ากูจะเทน้ำใส่แก้วจะไปเทใส่ข้าวต้มอีกกู <laughs> บ้าไปแล้ว ขอให้พวกนี้ลูกค้าแน่นๆมันก็ปกติละเดี๋ยวไปหาที่ร้านโอเคน่ารักมากถ้าหล่อนการันตีเงี้ย เจ๊ควรอิ่มครับ <laughs> อิ่มแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ช่วงนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เอ่อขอบคุณข้าวต้มจากเกเหลานะคะ ขอบคุณน้ำในตู้เย็นนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะไปนอนต่อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ นอนค่ะ นอนแล้วก็อีดอก ไม่ได้เติมมันก็เลยง่วงเงี้ยค่ะ ถ้าว่าเติมตามจะลุกวาว เงี้ยค่ะ ทั้งวันทั้งคืนไม่นอนเลย แต่นี่ไม่ได้เติมก็เลยว่านอนรับปกติพอ เติมไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขายของแล้วนะคะ ถ้าเติมปุ๊บอีแหกทันที ห้ามเติมค่ะนะคะ เติมมาได้จ้ะ พรุ่งนี้ต้องทำงานแล้วเราต้องเป็น feel ธรรมชาติเป็น feel แบบว่าปลอดโปร่งแบบว่า ยิ้มรับลูกค้าแบบ อย่างเงี้ยพอลูกค้ามาสวัสดีค่ะลูกค้าอะไรดีค่ะแต่ว่าเติมปุ๊บ ไม่ได้ค่ะไปแล้วค่ะ